เขาคนนี้เปลี่ยนเงิน สามสิบสาม บาท จนกลายเป็นเมีย สิบสอง คน เขาก็คือมูซา ชายวัย เจ็ดสิบ ปีที่มีเมียเยอะที่สุดใน Uganda ลุงมูซาแกเติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนค่ะ แต่ชีวิตแกก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อแกเริ่มย่างหัววัวขายด้วยเงินลงทุนเพียง สามสิบสาม บาท เมื่อได้กำไรก้อนแรกเขาก็เอาไปซื้อข้าวฟ่าง แล้วก็นำไปขายต่อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เมื่อเห็นว่าชีวิตมันเริ่มมีทางไป แกก็ผุดไอเดียบรรเจิดขึ้นมาทันที นั่นก็คือเอาเงินบางส่วนไปต่อยอดในการซื้อไก่ แล้วก็ขายไก่ไปซื้อแพะ สะสมแพะจนได้วัว สะสมวัวจนกลายเป็นฟาร์ม แล้วก็เอาวัวในฟาร์มนั่นแหละค่ะไปขอเมีย เพราะที่นี่วัวคือทรัพย์สินอันล้ำค่า ใครที่มีวัวเยอะชาวบ้านก็พร้อมที่จะเอาลูกสาวมาแลกทันที และด้วยความเชื่อที่ว่าการมีลูกเยอะนั้นคือความมั่นคง ลุงแกก็จัดเต็มเลยค่ะ ได้เมียมา สิบสอง คน ลูกอีก หนึ่งร้อยสอง คน กับหลานอีกกว่า ห้าร้อย คน เงินที่เคยหามาได้ค่อยๆ หายไปกับค่าเลี้ยงดูบรรดาลูกเมีย ที่บางวันลูกๆได้กินข้าวแค่มื้อเดียวเท่านั้น จนวันนี้ลุงแกก็ยอมรับกับตัวเองว่าพอแล้วไม่เอาเมียเพิ่มอีกแล้ว และสั่งให้เมียทุกคนไปทำหมันเพื่อหยุดวงจรนี้